แม่นางฉินก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาก็ได้เห็นพระเอกพยายามเอื้อมมือมาจับนางนางก็ได้พยายามลุกขึ้นมาเพื่อที่จะไปจับมือของพระเอกเขาก็ค่อยๆเริ่มหายเข้าไปในหมอกอย่างช้าๆทันใดนั้นก็ได้มีพายุขนาดเล็กลอยออกมาจากหมอกแม่นางฉินก็ได้ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และแล้วพายุก็ได้ก่อตัวกันจนเกิดเป็นรูปร่างมันก็คือนกฟีนิกซ์น้ำแข็งโบราณมันก็ได้ร้องออกมาเสียงอย่างดังแล้วได้บินเข้ามาโจมตีแม่นางฉินในทันทีจนทำให้นางกระเด็นกระดอนลอยไปชนกับหน้าผาเข้าอย่างเต็มแรงร่างกายของนางก็ได้ติดอยู่กับหน้าผาแล้วก็ได้ถูกแช่แข็งทีละเล็กทีละน้อยภาพก็ได้ตัดมาที่พระเอกที่กำลังช่วยแม่นางฉินทำการรักษาจู่ๆอ่างอาบน้ำก็ได้ถูกแช่แข็งขึ้นเรื่อยๆพระเอกก็รู้สึกตกใจที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้รีบดึงแม่นางชินเข้ามากอดในทันทีพระเอกก็ได้บอกให้แม่นางชินนั้นอดทนเอาไว้แล้วรีบทำการหลอมรวมให้เสร็จโดยเร็วภาพก็ได้ตัดมาที่แม่นางฉินที่อยู่ภายในจิตใจนางก็ได้ถูกแช่แข็งจนเกือบจะสมบูรณ์นางก็ได้คิดในใจว่าทันทีที่ความเย็นรุนแรงขึ้นความร้อนจะถูกถ่ายเทไปที่จุดตันเถียนจนในที่สุดนางก็ได้หลอมรวมได้สำเร็จและได้ระเบิดพลังออกมาจนทำให้นกฟีนิกซ์ร้องออกมาเสียงอย่างดังและได้มีแสงสว่างออกมาจากตัวนกฟีนิกซ์ในทันทีแสงสว่างก็ได้รวมตัวกันจนกลายเป็นลูกไฟขนาดเล็กแล้วได้ลอยเข้ามาที่มือของแม่นางฉินในทันทีต่อมาภาพก็ได้ตัดมาที่โลกแห่งความเป็นจริงแม่นางฉินก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาในทันทีนางก็ได้พยายามรวบรวมพลังเอาไว้และได้ระเบิดพลังออกอย่างรุนแรงจนทำให้ทั้งสองต้องลงไปนอนกลิ้งอยู่กับพื้นตั้งหลายตลบแม่นางฉินก็ได้ตกใจและได้ถามกับพระเอกว่านี่เจ้าจะทำอะไรกันนะนางก็ได้ใช้เข่าของนางแทงไปที่ของลับของพระเอกทันทีเขาก็ได้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างมากมายพระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่าถ้าไม่ได้เป็นเพราะข้าเจ้าคงตายไปนานแล้วที่ข้าต้องทำแบบนี้เพื่อให้เจ้าได้ควบคุมพลังของเจ้าเพื่อที่จะได้หลอมรวมกับนกฟีนิกซ์น้ำแข็งโบราณให้สำเร็จแม่นางฉินก็ได้บอกให้พระเอกปล่อยมือแล้วลุกออกไปในทันทีพระเอกก็ได้บอกกับนางว่าข้าก็อยากจะลุกออกไปอยู่หรอกแต่พิษไอเย็นของเจ้านั้นทำให้ร่างกายของข้าชาไปหมดจึงทำให้ไม่สามารถขยับไปไหนได้พระเอกก็ได้พยายามที่จะลุกขึ้นเดินแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แม่นางฉินก็ได้พูดว่าข้าจะพยายามควบคุมพลังนี้ให้สำเร็จแต่ข้าไม่รู้นะว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ในเวลาต่อมาพระเอกก็ได้เปิดประตูเพื่อที่จะออกมาข้างนอกเขาก็ได้หาวออกมาเสียงอย่างดังแล้วก็ได้ทำหน้าตาตกใจที่ได้เห็นผู้อาวุโสทุกคนยืนรออยู่ข้างนอกผู้นำตระกูลฉินก็ได้เดินเข้ามาถามหลานสาวว่าหลานรักเจ้าเป็นยังไงบ้างไม่สำคัญหรอกว่าการรักษาครั้งนี้จะได้ผลหรือไม่เพราะมันไม่ใช่การรักษาครั้งแรกของเจ้าผู้อาวุโสมู่หยางก็ได้หัวเราะเสียงอย่างดังแล้วได้เข้ามาบอกว่าขนาดปรมาจารย์โม่เหวินยังไม่สามารถรักษาได้แล้วมู่หยุนจะมีความสามารถรักษาพิษเย็นของแม่นางฉินได้ยังไงกันด้วยการใช้สมุนไพรกระจอกกระจอกแบบนั้นเจ้าก็คงได้แต่ฝันไปแล้วละมั้งผู้อาวุโสมู่เฟิงก็ได้พูดว่าปรมาจารย์โม่ข้าว่าท่านดูคนผิดไปแล้วละมั้งมู่หยุนคนนี้เขาเป็นขยะตั้งแต่ยังเด็กเขาไม่สามารถรักษาได้หรอกผู้นำตระกูลและปรมาจารย์โม่พวกท่านไม่ต้องคิดมากไปหรอกแม่นางฉินก็ได้พูดว่าท่านปู่ท่านเข้าใจผิดแล้วล่ะแม่นางฉินก็ได้ถอดผ้าปิดปากออกเพื่อที่จะได้พูดได้ง่ายขึ้นมู่หยุนเขาช่วยข้าล้างพิษเย็นในร่างกายข้าได้สำเร็จยิ่งไปกว่านั้นยังทำให้ข้าเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นไปอีกด้วยผู้อาวุโสทุกคนก็ได้ตกใจเสียงอย่างดังจนร้องออกมาว่าอะไรกันนะเป็นไปได้ยังไงกันผู้นำตระกูลฉินก็ได้พูดว่านี่มู่หยุนสามารถรักษาให้เจ้าได้จริงๆใช่ไหม มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีอะไรขนาดนี้ ผู้นำมู่ท่านมีลูกชายที่มีความสามารถมากเลยนะ หรือจะเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะเลยก็ได้ คนในเมืองบอกว่าลูกชายของท่านนั้นเป็นขยะ ข้าคิดว่าพวกนั้นคงจะตาบอดกันมากกว่า ที่มองไม่เห็นความสามารถของเขา พ่อของพระเอกก็ได้ชวนผู้นำฉินไปคุยที่ห้องโถง ในระหว่างที่ทั้งสองนั้นกำลังเดินไปพระเอกก็ได้บอกให้พวกเขาหยุด แล้วได้พูดว่าเมื่อกี้พวกท่านไม่ได้ยินว่ามีใครพูดอะไรงั้นหรือ แต่ข้าได้ยินที่พวกเขาพูดว่าข้าเป็นขยะนะ ทั้งๆที่เขานั้นเป็นผู้อาวุโสของตระกูลเราเลยนะ พ่อของพระเอกก็ได้พูดว่ามู่หยุนเจ้าอย่าทำแบบนี้เลยปล่อยพวกเขาไปเถอะ ผู้อาวุโสทั้งสองก็ได้ทำหน้าโกรธใส่พระเอก พระเอกก็ได้บอกว่าก็ได้ก็ได้ลืมมันไปเถอะ บางคนไม่เคยจำสิ่งที่พูดได้ และข้าก็ขี้เกียจฟังด้วย พระเอกก็ได้บอกกับพ่อของเขาว่า ท่านพ่อข้ามีเรื่องจะต้องไปทำที่โรงเรียน งั้นข้าขอตัวไปก่อนก็แล้วกันนะ พระเอกก็ได้เดินไปในทันที ผู้อาวุโสทั้งสองก็ได้คิดว่าไอ้ขยะคนนี้มันจะไปมีความสามารถรักษาแม่นางฉินได้ยังไงกัน จู่ๆไอ้ขยะนี่มันจะเก่งขึ้นได้ยังไงกัน มู่หยุนนั้นแข็งแกร่งขึ้นอย่างกระทันหันมาก ในอนาคตเขาจะเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุด พวกเราจะต้องกำจัดเขาออกจากตระกูลให้ได้ ข้าเข้าใจว่าเราต้องกำจัดเขา แต่ตอนนี้พวกเรายังไม่มีแผนเลยนะสิ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะกำจัดเขา พวกเราจะต้องคิดแผนกันดีๆซะก่อน ภาพก็ได้ตัดมาอีกทางด้านหนึ่ง ก็ได้มีชายอ้วนคนหนึ่งถูกคนรังแก ชายเสื้อขาวที่รังแกเขาก็ได้พูดว่า ชีหมิงพ่อของแกนั้นเป็นคนติดการพนัน แถมยังเป็นหนี้ของพวกเราอีก จงจำเอาไว้เมื่อเห็นพวกเราเหล่าจือ แกก็ต้องรีบกิ้งหนีในทันที ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้เดินผ่านมา ก็ได้ยินคนกลุ่มนี้เรียกว่าชีหมิง เขาก็ได้คิดว่าชื่อมันคล้ายกับลูกศิษย์ของเขาเลย พวกเหล่าจือก็ได้จับเจ้าอ้วนเอาไว้ แต่ชีหมิงก็ได้ขัดขืนและได้พูดว่าเหล่าจืออย่าให้มันมากเกินไป ถ้าเจ้ามีความสามารถมากพอก็มาใส่เดี่ยวกับข้าซะ เหล่าจือก็ได้หัวเราะเสียงอย่างดังแล้วได้พูดว่าจะให้ใส่เดี่ยวกับเจ้าอย่างนั้นหรือเป็นไปไม่ได้หรอกข้าไม่ได้โง่ขนาดนั้น อาจารย์มู่หยุนโง่คนเดียวก็พอแล้ว แต่เจ้ายังจะตามเข้าไปอีกงั้นเหรอข้ามีคนต้องเยอะแยะทำไมจะต้องไปสู้คนเดียวด้วยล่ะ เหล่าจือก็ได้รวบรวมพลังไว้ที่มือ เพื่อที่จะสั่งสอนฉีหมิง พระเอกก็ได้เข้ามาห้ามและได้บอกว่าพอได้แล้ว ทุกคนก็ได้หันมามองว่ามันคือเสียงของใคร พระเอกก็ได้เดินเข้ามาแล้วคิดในใจว่าข้าจะดูนักเรียนของข้าและตีเขา เหล่าจือคนนี้มันก็แค่เด็กน้อย ห้ามทำร้ายเพื่อนร่วมชั้นเรียนเด็ดขาด เจ้าไม่รู้หรือยังไงกัน จู่ๆพระเอกก็ได้คิดว่าถ้าเป็นเขาในอดีตจะทำยังไง คงจะปล่อยให้ฉีหมิงนั้นโดนลุมกระทืบจนสะบักสะบอมแน่ๆ เราก็จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วเดินจากไปในทันที ภาพก็ได้ตัดมาในโลกแห่งความเป็นจริง ฉีหมิงก็ได้พูดว่าอาจารย์มู่ท่านมาช่วยข้าแล้ว เล่าจือก็ได้หันหน้ามาหาพระเอกแล้วได้พูดว่าข้าคิดว่าใครกันที่กล้ามาห้ามพวกข้าที่ไหนได้ก็อาจารย์โง่นี่เอง ข้าเห็นความโง่เขลาของท่านที่มาจากตระกูลมู่ก็รู้สึกอดขำไม่ได้และอยากจะเอาชนะท่านจริงๆ พระเอกก็ไม่รอช้าได้ปล่อยพลังไปที่คอของเหล่าจือ แล้วดึงเขาเข้ามาหาและได้พูดว่าเหล่าจือเจ้าจะรังแกเพื่อนร่วมชั้นอย่างนั้นเหรอกล้าที่จะต่อต้านอาจารย์และกฎของสถาบันสินะ งั้นวันนี้อาจารย์จะมาสอนมารยาทให้เจ้าเอง เหล่าจือก็ได้พูดว่าอาจารย์มู่โง่ท่านมีปัญหาในหัวอย่างนั้นเหรอ เหล่าจือก็ได้ปัดมือของพระเอกออกแล้วได้พูดว่าขยะแบบแก ดีแค่ไหนแล้วที่ข้าเรียกเจ้าว่าอาจารย์ที่ตระกูลมู่ก็มีคนคิดแบบเดียวกับข้าที่คิดว่าแกนั้นเป็นไอ้ขยะยังไงล่ะพระเอกก็ได้จับแขนของเราจือขึ้นมาแล้วได้บีบมันอย่างแรงเขาก็ได้เจ็บแล้วร้องออกมาเสียงอย่างดังชีหมิงที่ได้เห็นก็ตกใจเป็นอย่างมากเล่าจือที่กำลังเจ็บมากก็ได้รวบรวมพลังแล้วเข้ามาโจมตีพระเอกอย่างรวดเร็วแต่เขาก็สามารถหลบได้อย่างง่ายดายและใช้นิ้วกดไปที่แขนของเล่าจืออีกครั้งอย่างแรงเขาก็ได้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและทรมานเล่าจือก็ได้ขอร้องให้พระเอกนั้นปล่อยเขาไปทุกคนที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากที่ได้ยินเล่าจือพูดแบบนั้นพระเอกก็ได้ปล่อยเขาและให้เขาไปขอโทษชีหมิงให้เร็วที่สุดชีหมิงก็ได้คิดในใจว่าเล่าจือมีพลังฝึกฝนอยู่ที่ระดับสามส่วนอาจารย์มู่หยุนนั้นแต่ก่อนไม่เคยเห็นเก่งแบบนี้เลยนี่นาแต่ตอนนี้ทำไมเขาถึงสามารถเอาชนะเล่าจือได้พระเอกก็ได้มาช่วยพยุงชีหมิงยืนขึ้นแล้วก็ได้พูดว่าเจ้าเด็กโง่คิดว่าเรื่องนี้เป็นความฝันละสิท่าอย่างที่เจ้าเห็นนั่นแหละนี่คือเรื่องจริงเจ้ารีบกลับไปที่ห้องเรียนได้แล้วพระเอกก็ได้พาชีหมิงเดินไปที่ห้องเรียนในทันทีเล่าจือที่ได้ลุกขึ้นมาก็ได้พูดว่าเรื่องในครั้งนี้มันจะไม่จบง่ายๆอย่างแน่นอนเป็นแค่ขยะในตระกูลมู่ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายข้าจะให้มันชดใช้ที่ทำกับข้าแบบนี้ลูกน้องที่อยู่ข้างหลังก็ได้ถามว่านี่เจ้าคิดจะทำอะไรกันนะเล่าจือก็ได้พูดว่าทุกคนที่อยู่ในสถาบันเป้ยหยุนต่างก็ว่ามู่หยุนนั้นเป็นขยะถึงยังไงก็ตามมู่หยุนก็มีคนที่เขากลัวอยู่หนึ่งคนถ้าเขาคนนั้นปรากฏตัวมู่หยุนก็จะเป็นดังหนูที่โดนแมวไล่อีกไม่นานหรอกข้าจะให้เขามาขอโทษแล้วคุกเข่าร้องขอความเมตตาข้าจะให้อาจารย์จินตงมาจัดการกับเขาแน่ภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องเรียนที่มีนักเรียนทุกคนนอนหลับอยู่พระเอกก็ได้พูดว่าเมื่อก่อนข้าเป็นยังไงไม่รู้แต่วันนี้ข้าจะมาเริ่มสอนพวกเจ้าใหม่แต่ถ้าไม่เชื่อฟังอาจารย์จะลงโทษพวกเจ้าอย่างหนักพระเอกพูดอะไรก็ไม่มีใครยอมตื่นอยู่ดีเขาก็ได้คิดในใจว่าดูเหมือนว่าข้าจะต้องให้บทเรียนกับพวกเจ้าซะหน่อยแล้วพระเอกก็ได้หยิบสมุนไพรออกมาแล้วขยี้มันจนเป็นผุยผงละอองของมันก็ได้ล่องลอยไปทั่วทั้งห้องเรียนละอองที่มีกลิ่นหอมก็ทำให้นักเรียนตื่นขึ้นมาพระเอกก็ได้ถามกับนักเรียนทุกคนว่าพวกเจ้ารู้ไหมว่านี่คือกลิ่นของอะไรนักเรียนในห้องก็ได้แกล้งทำเป็นหลับแต่ก็ไม่สามารถหลับได้เพราะว่ายิ่งหลับก็ยิ่งแสบตาพระเอกก็ได้พูดว่าถ้าพวกเจ้าอยากนอนนักก็ให้รีบกลับไปนอนที่บ้านซะแต่ถ้าพวกเจ้าอยู่ในห้องเรียนจะต้องตั้งใจฟังข้าเท่านั้นเจ้าหัวเขียวก็ได้ลุกขึ้นมาด้วยความโมโหและได้ถามกับพระเอกว่านี่เจ้ากำลังจะทำอะไรกันแน่พระเอกก็ได้บอกว่าโมหยางคำพูดของเจ้านี่ไม่มีความเคารพอาจารย์เลยนะตอนนี้ข้าเป็นอาจารย์ของที่นี่พวกเจ้าจะต้องตั้งใจฟังข้าในตอนที่อยู่ในห้องเรียนจะดีกว่านะโมหยางก็ได้โมโหแล้วได้พูดว่าโมหยุนเจ้ากล้ารบกวนการนอนหลับของนายน้อยคนนี้ถ้าเจ้าขอโทษข้าก็จะให้โอกาสเจ้าพระเอกก็ได้โยนซอกใส่หัวของโมหยางทันทีเขาก็ได้ร้องออกมาเสียงอย่างดังด้วยความเจ็บปวดพระเอกก็ได้บอกให้โมหยางหุบปากแล้วก็สงบสติอารมณ์เอาไว้เขาก็ได้โมโหและรีบวิ่งเข้าไปโจมตีพระเอกในทันทีพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ไม่รอช้าได้ดีดช็อกไปที่เท้าของโมหยางทันทีจนทำให้โมหยางนั้นสะดุดล้มลงมานอนกองอยู่ตรงหน้าของพระเอกพระเอกก็ได้คิดในใจว่าความแข็งแกร่งของโมหยางในตอนนี้นั้นน้อยกว่าข้ายิ่งนักพระเอกก็ได้บอกกับโมหยางว่าศิษย์โมหยางข้ารู้ว่าเจ้าตั้งใจจะมาขอโทษอาจารย์แต่ไม่ต้องคุกเข่าให้ข้าหรอกจู่ จู่ๆก็ได้มีคนเรียกชื่อของพระเอกแล้วก็ได้เดินเข้ามาในห้องเรียนแล้วก็ได้พูดว่ามู่หยุนเจ้ากล้าลงโทษลูกศิษย์ต่อหน้าข้าอย่างนั้นเหรอกฎของโรงเรียนเป้ยหยุนเจ้าไม่เข้าใจหรือยังไงกันโมหยางก็ได้วิ่งเข้ามาหลบอยู่หลังชายคนนี้แล้วได้พูดว่าอาจารย์ตรงมู่หยุนเขาตีข้าท่านจะต้องจัดการเขาให้กับข้าทีนักเรียนในห้องก็ได้พูดคุยกันว่าอาจารย์จินตงนั้นเกลียดอาจารย์มู่หยุนเป็นอย่างมากเพราะว่าเขาเข้ามาอยู่ในโรงเรียนนี้ด้วยเส้นสายของตระกูลมู่นั่นเองเมื่อไรก็ตามที่อาจารย์จินตงเห็นอาจารย์มู่หยุนแล้วเราก็จะต้องมีเรื่องกันเป็นอย่างแน่นอนเล่าจือก็ได้วิ่งเข้ามาหาอาจารย์จินตงและได้พูดว่าอาจารย์เขาอยู่นั่นไงมู่หยุนที่เป็นคนทุบตีลูกศิษย์คนนี้ซีหมิงมายั่วโมโหข้าในวันนี้จากนั้นอาจารย์มู่ก็เข้ามาทำร้ายร่างกายข้าโดยที่ไม่สนเลยว่าเขานั่นคืออาจารย์ของโรงเรียนนี้เข้ามาทุบตีพวกข้าจนสะบักสะบอมอาจารย์จินตังข้าขอร้องละท่านช่วยสอนบทเรียนให้กับอาจารย์มู่ทีซีหมิงก็ได้โมโหทุบโต๊ะเสียงอย่างดังและได้พูดว่าเจ้าอย่ามาพูดจาเหลวไหลมันไม่ใช่เรื่องจริงอาจารย์จินตงก็ได้พูดว่ามู่หยุนข้าไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ลูกศิษย์พูดแต่เจ้าก็ได้ทุบตีลูกศิษย์ไปแล้วจริงๆใช่ไหมล่ะแถมยังให้ลูกศิษย์มารังแกเพื่อนร่วมชั้นอีกเจ้าคิดว่าโรงเรียนแห่งนี้คืออะไรกันแน่พระเอกก็ได้ตอบกลับไปว่าอาจารย์จินตงนี่มันคือปัญหาของข้าข้าอยากจะทำอะไรก็ได้ท่านมีปัญหาอะไรงั้นหรือเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นผู้อำนวยการอย่างนั้นหรืออาจารย์จินตังก็ได้พูดว่านี่เจ้าอยากจะตายมากขนาดนั้นเลยหรือเขาก็ได้ระเบิดพลังด้วยความโมโหและได้พูดว่าเจ้าก็เป็นแค่อาจารย์รุ่นน้องแต่ทำไมถึงได้พูดจาอวดดีแบบนี้ข้าจะสอนบทเรียนให้เจ้าให้รู้สึกถึงความห่างชั้นเองอาจารย์จินตังก็เตรียมตั้งท่าที่จะกระโดดเข้าไปหาพระเอกเขาก็ได้กระโดดมาด้วยความเร็วสูงเพื่อที่จะมาโจมตีพระเอกเมื่อพระเอกเห็นอย่างนั้นก็ได้รวบรวมพลังไว้ที่กำปั้นแล้วได้ใช้ท่าไม้ตายกำปั้นหยกสลายซกไปที่มือของอาจารย์จินตังทั้งสองก็ได้เข้าปะทะกันอย่างดุเดือดอาจารย์จินตังก็ได้เพิ่มพลังแล้วซกพระเอกจนกระเด็นถอยหลังออกมาหลายสิบเมตรอาจารย์จินตังก็ได้พูดว่าข้าคาดไม่ถึงเลยว่าขยะเช่นเจ้าจะสามารถฝึกฝนร่างกายไปถึงระดับสี่แล้วแถมยังมีพลังวิญญาณที่เพิ่มขึ้นมากตามไปด้วยไม่น่าแปลกใจเลยว่าเจ้าถึงได้กล้าต่อล้อต่อเถียงกับข้าลูกศิษย์หญิงคนนี้ก็ได้พูดว่าเมื่อก่อนอาจารย์มู่หยุนไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรเลยแต่ตอนนี้ทำไมเขาถึงได้มีความแข็งแกร่งของร่างกายไปถึงระดับสี่แล้วอาจารย์จินตังก็ได้พูดว่าถึงแม้ว่าเจ้าจะมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาก็ตามแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าข้ามันก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีหมัดของข้าก่อนหน้านี้ใช้พลังไปแค่สามส่วนสิบเท่านั้นพระเอกก็ได้ตอบกลับไปว่าต้องขอโทษทีแต่ข้าใช้พลังไปแค่สองส่วนสิบเท่านั้นเองอาจารย์จินตังก็ได้โมโหและได้ระเบิดพลังออกมาศิษย์หญิงคนนี้ที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้ตกใจเป็นอย่างมากนางก็ได้คิดเรื่องบางอย่างขึ้นมาซึ่งในความคิดปู่ของนางก็ได้ถามนางว่าใครเป็นคนคิดค้นสูตรยาแบบไหนขึ้นมาและให้รีบพาเข้ามาที่บ้านเพื่อเจอกับท่านปู่สูตรยาตัวใหม่นี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงอาณาจักรของเราได้อย่างแน่นอนอาจารย์มู่หยุนมีความสามารถมากถึงขนาดทำให้ปรมาจารย์มู่โค้งคำนับให้กับเขาได้แถมยังทำให้ท่านปู่ต้องการที่จะเจอกับเขาอีกด้วยอาจารย์จินตังก็ได้เข้ามาโจมตีพระเอกแต่เขาก็สามารถกระโดดหลบได้อย่างง่ายดายลูกศิษย์ในห้องที่เห็นว่าพวกอาจารย์นั้นกำลังต่อสู้กันก็ได้รีบวิ่งหนีออกมาในทันทีอาจารย์จินตังก็ได้โมโหและได้พูดว่าแกนะแกคิดเลยว่าแค่นี้จะหนีพ้นเขาก็ได้กระโดดเข้ามาโจมตีพระเอกในทันทีแต่พระเอกก็สามารถกระโดดหลบออกมาได้แต่อาจารย์จินตังก็ไม่หยุดละความพยายามได้กระโดดเข้ามาโจมตีอีกครั้งแต่เขาก็สามารถกระโดดหลบได้เหมือนอย่างเคยจนทำให้อาจารย์จินตังโมโหและได้รวบรวมพลังไว้ที่หมัดเพื่อทำการโจมตีไปอีกครั้งเขาได้ชกไปที่พระเอกแต่ก็พลาดทำให้ผนังนั้นเป็นรู พระเอกก็ได้กระโดดหลบออกมาไกลแต่อาจารย์จินตังก็ได้รีบกระโดดตามมาเพื่อปิดทางออกเอาไว้อาจารย์จินตังก็ได้พูดว่าพลังของแกนั้นอยู่ต่ำกว่าข้าถึงสองระดับเป็นไปไม่ได้ที่แกจะสามารถหลบการโจมตีของข้าได้ทันใดนั้นอาจารย์จินตังก็ได้รวบรวมพลังภาพก็ได้ตัดไปที่ลูกศิษย์ที่เหลือที่กำลังยืนดูอยู่เล่าจือก็ได้พูดว่าอาจารย์จินตงกำลังจะใช้กำปั้นลิ้นปอนี่นาในโรงเรียนเป้ยหยุนแห่งนี้กำปั้นลิ้นปอนั้นมีพลังการทำลายที่สูงมากเมื่อเขาเข้ามารับการสอบเป็นอาจารย์เขาได้ใช้ท่าไม้ตายนี้ในการสอบเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ทั้งหมดแล้วพลังการฝึกฝนของเขาก็ได้ทะลุขึ้นมาถึงระดับเจ็ดแล้วเขาก็ได้กลายเป็นอาจารย์ของโรงเรียนแห่งนี้ถ้าอาจารย์จินตงได้ใช้กำปั้นลิ้นปอแล้วก็อาจารย์มู่หยุนก็ไม่สามารถหลบการโจมตีได้อย่างแน่นอนอาจารย์จินตงก็ได้รวบรวมพลังจนสำเร็จเขาก็ได้ใช้ท่าไม้ตายกำปั้นลิ้นปอปล่อยเข้าไปโจมตีพระเอกในทันทีพระเอกก็ได้กระโดดหลบอย่างง่ายดายแล้วรวบรวมพลังเอาไว้ที่มือและได้ขว้างดาบไปโจมตีอาจารย์จินตงในทันทีอาจารย์จินตงที่เห็นท่าไม่ดีก็ได้รีบใช้เกราะมาป้องกันเอาไว้แต่การโจมตีของพระเอกนั้นรุนแรงเกินไปจนทำให้เกราะป้องกันของเขานั้นแตกจนทำให้เขาต้องลงไปนอนกองกับพื้นอย่างง่ายดายเขาก็ได้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและทรมานแล้วได้พูดว่าหมู่หยุนเจ้ามันก็แค่ขยะอย่าคิดนะว่าข้าคนนี้จะกลัวเจ้าพระเอกก็ได้เตะไปที่หน้าของอาจารย์จินตังหนึ่งทีจนทำให้เขาต้องนอนสลบไปในทันทีพระเอกก็ได้ยิ้มด้วยความชอบใจและได้พูดว่าใครกันแน่ที่มันเป็นขยะพระเอกที่กำลังยืนมองอาจารย์จินตังนอนสลบอยู่นั้นในระหว่างนั้นก็ได้มีเสียงของใครบางคนบอกให้พระเอกหยุดเขาก็ได้เดินเข้ามาในห้องเรียนในทันทีลูกศิษย์ในห้องก็ได้พูดว่านั่นมันอาจารย์ตงฟังนี่นะเขาเป็นอาจารย์อาวุโสของโรงเรียนแห่งนี้และเขาก็กำลังจะไปสอนที่เมืองหลวงพระเอกก็ได้พูดว่านี่เจ้าจะให้ข้าหยุดอย่างนั้นเหรอถ้าข้าไม่ได้เก่งเหมือนกับอาจารย์จินตงแล้วกลายเป็นคนที่นอนอยู่ตรงนี้แล้วก็อาจารย์จินตงจะยอมหยุดทำร้ายข้าไหมอาจารย์ตงฟางก็ได้พูดว่ายังไงพวกเราก็เป็นอาจารย์เหมือนกันเรื่องในวันนี้ก็ควรปล่อยมันไปเถอะทันใดนั้นอาจารย์จินตงก็ได้ลุกขึ้นมาพระเอกที่กำลังโมโหอยู่ก็ได้เตะเขาไปอีกทีจนทำให้อาจารย์จินตงต้องลงไปนอนกองกับพื้นอีกครั้งหนึ่งพระเอกก็ได้บอกกับอาจารย์ตงเฟยว่าจะให้ปล่อยไปอย่างนั้นเหรอเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันกล้ามาสั่งข้าคนนี้ศิษย์หญิงในห้องทั้งสองก็ได้พูดว่ามู่หยุนเจ้ากล้าพูดแบบนั้นกับอาจารย์ตงฟางได้ยังไงกันอาจารย์ตงฟางก็ได้โมโหและได้รวบรวมพลังไว้ที่มือเขาก็ได้พูดว่าถ้าอาจารย์มู่หยุนพูดถึงขนาดนั้นข้าก็คงต้องใช้กำลังหยุดเจ้าซะหน่อยแล้วผู้อำนวยการลู่ที่เดินผ่านมาก็ได้เข้ามาห้ามพวกพระเอกในทันทีอาจารย์ตงเฟยที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้รีบหยุดในทันทีเหล่าจือที่ได้เห็นผู้อำนวยการลู่ก็ได้วิ่งเข้ามาหาเขาในทันทีแล้วได้บอกกับผู้อำนวยการว่าวันนี้ข้าได้มีเรื่องกับชีหมิงแต่ชีหมิงนั้นไม่สามารถสู้พวกข้าได้เขาก็ได้บอกให้อาจารย์มู่หยุนเข้ามาทำร้ายร่างกายพวกข้าจนสะบักสะบอมทำเหมือนกับว่าพวกเรานั้นไม่ใช่ลูกศิษย์ของเขาเลยจากนั้นข้าก็ได้รีบไปบอกกับอาจารย์จินตงให้มาจัดการกับอาจารย์มู่หยุนในทันทีเพื่อที่จะหาความเป็นธรรมให้กับพวกข้าแต่ก็คิดไม่ถึงว่าอาจารย์จินตงก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้อาจารย์มู่หยุนก็ได้ทำร้ายร่างกายของอาจารย์จินตงจนเป็นสภาพแบบนี้ในเวลานั้นโมหยางก็ได้พูดว่าใช่แล้วล่ะอาจารย์มู่หยุนก็ได้มารังแกลูกศิษย์คนนี้ด้วยเหมือนกันผู้อำนวยการลู่ได้โปรดหาความเป็นธรรมให้กับศิษย์คนนี้ด้วยในระหว่างนั้นชีหมิงก็ได้โมโหแล้วเข้ามาบอกกับผู้อำนวยการว่าวันนี้เราจือพาพวกมาทำร้ายร่างกายข้าและได้ดูถูกข้าอาจารย์มู่หยุนที่เห็นแบบนั้นก็ได้เข้ามาช่วยเหลือข้าศิษย์หญิงคนนี้ก็ได้เดินเข้ามาพูดว่าอาจารย์จินตงได้มาที่ห้องเรียนพร้อมกับเล่าจือเขา ได้เข้ามาทำร้ายอาจารย์มู่หยุนก่อนแต่ความแข็งแกร่งของอาจารย์จินตงนั้นไม่สามารถเอาชนะอาจารย์มู่หยุนได้เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างที่ข้าว่านี่แหละข้าเป็นพยานให้ได้จือก็ได้คิดในใจว่าเหมียวเซียนหวีถึงขนาดออกรับหน้าแทนอาจารย์มู่เลยเหรอปู่ของนางเป็นนักแปลธาตุระดับสามที่มีชื่อเสียงอยู่ในเมืองเป้ยหยุนถ้านางช่วยอาจารย์มู่หยุนผอ.ก็คงต้องปล่อยเขาไปแน่นอนอาจารย์ตงฟางก็ได้บอกกับผู้อำนวยการลู่ว่าข้าขอโทษที่ข้าไม่เข้าใจเรื่องทั้งหมดอย่างถ่องแท้ผู้อำนวยการลู่ก็ได้พูดว่าข้ารู้แล้วว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นได้ยังไงเล่าจือเจ้าได้ข่มขู่เพื่อนร่วมชั้นเรียนแถมยังไม่เคารพอาจารย์อีกข้าจะลงโทษเจ้าโดยการพักการเรียนหนึ่งเดือนส่วนโมหยางไม่มีวินัยในการเรียนแถมยังไม่เคารพอาจารย์ข้าจะลงโทษเจ้าโดยการพักการเรียนหนึ่งเดือนเช่นกันส่วนจินตงในฐานะอาจารย์ถือว่าไม่มีความสามารถมากพอจากนี้ไปข้าจะลงโทษให้เขาไปเป็นอาจารย์ฝึกสอนจงทำตามในสิ่งที่ข้าได้พูดไปแล้วกลับไปอยู่ในที่ของตัวเองได้แล้วลูกศิษย์ทุกคนก็ได้กลับมานั่งประจำที่ส่วนอาจารย์จินตงก็ได้สำนึกผิดในทันทีผู้อำนวยการก็ได้เดินเข้ามาบอกกับพระเอกว่าหมู่หยุนเจ้าเด็กบื้อเจ้าสอนลูกศิษย์ให้มันได้ดีกว่านี้ไม่ได้หรือยังไงกันพระเอกก็ได้ตอบกลับไปว่าต่อไปข้าจะตั้งใจสอนให้มากกว่านี้ผู้อำนวยการลูกก็ได้บอกให้พระเอกหยุดแล้วได้บอกว่าเดี๋ยวก่อนที่ข้ามาในครั้งนี้ก็มีเรื่องจะแจ้งให้กับพวกลูกศิษย์ทราบด้วยผลงานในชั้นเรียนของพวกเจ้าข้าจึงได้ตัดสินใจที่จะจ้างอาจารย์คนใหม่ให้มาสอนกับพวกเจ้าถ้างั้นพวกเจ้าก็ทักทายอาจารย์คนใหม่หน่อยสิลูกศิษย์คนนี้ก็ได้พูดว่านี่ท่านผู้อำนวยการท่านจะแกล้งพวกเราหรือยังไงกันพวกเราเป็นห้องเรียนที่แย่ที่สุดของโรงเรียนนี้จำเป็นจะต้องรับอาจารย์คนใหม่ด้วยอย่างนั้นเหรอผู้อำนวยการลูกก็ได้พูดว่างั้นพวกเราก็มาต้อนรับการมาถึงของอาจารย์ฉินก็แล้วกันแม่นางฉินก็ได้มาเป็นอาจารย์ให้กับโรงเรียนแห่งนี้นางก็ได้เดินเข้ามาในห้องเรียนในทันทีลูกศิษย์ในห้องเรียนที่ได้เห็นแม่นางฉินก็รู้สึกตกใจกับความสวยของนางพระเอกก็รู้สึกตกใจเพราะไม่คิดว่าจะเป็นแม่นางฉินเหมือนกันนางก็ได้เข้ามาเพื่อที่จะมาแนะนำตัวให้กับลูกศิษย์ลูกศิษย์ทุกคนก็ต่างดีใจที่ได้อาจารย์ฉินมาเป็นคนสอนอาจารย์ตรงฟางที่ได้เห็นแบบนั้นเขาก็ได้คิดบางอย่างขึ้นมานึกไปถึงความทรงจำที่เกี่ยวกับแม่นางฉินเขาก็ได้มอบกำไลหยกให้กับแม่นางฉินเพื่อขอนางแต่งงานแต่แม่นางฉินก็ได้ปฏิเสธเข้าไปเพราะว่านางนั้นสามารถมีอายุได้แค่ยี่สิบปีเท่านั้นอาจารย์ตรงฟางก็ได้รู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมากที่ถูกแม่นางฉินปฏิเสธภาพก็ได้ตัดมายังปัจจุบันแม่นางฉินก็ได้แนะนำตัวและได้บอกกับลูกศิษย์ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้ากับอาจารย์มู่หยุนจะมาทำการสอนให้กับพวกเจ้าตั้งแต่ต้นอย่างไรก็ตามทุกคนน่าจะรู้ดีเรื่องที่ข้าป่วยเป็นโรคประหลาดที่จะสามารถมีอายุได้แค่ยี่สิบปีเท่านั้นอย่างไรก็ตามโรคที่ข้าเป็นอยู่ในตอนนี้ก็ถูกรักษาหายเรียบร้อยแล้วโดยอาจารย์มู่หยุนจากนี้ไปข้าก็จะได้สอนพวกเจ้าอย่างสุดฝีมือแม่นางเหมียวก็ได้ตกใจเป็นอย่างมากที่พระเอกนั้นสามารถรักษาหายได้ขนาดปู่ของนางยังไม่สามารถรักษาได้เลยภาพก็ได้ตัดมาที่อาจารย์ทั้งสองกำลังเดินอยู่อาจารย์จินตงก็ได้พูดว่าจู่ๆไอ้ขยะมู่หยุนจะแข็งแกร่งขึ้นได้เร็วขนาดนี้ได้ยังไงกันอาจารย์ตงฟางก็ได้พูดว่ามู่หยุนเป็นขยะแล้วเจ้าล่ะเป็นอะไรกันจินตงข้ามีเรื่องสนุกสนุกที่จะให้เจ้าทำเจ้าจะไปทำได้หรือเปล่าล่ะอาจารย์จินตงก็ได้ถามว่างานอะไรล่ะอาจารย์ตงฟางก็ได้บอกว่าข้าจะให้หินวิญญาณกับเจ้าห้าร้อยก้อนเพื่อจะให้เจ้าไปจัดการกับอาจารย์มู่หยุนเจ้าก็จะทำมันหรือเปล่าล่ะอาจารย์จินตงก็ได้ตอบตกลงและได้พูดว่าวันนี้ข้าแค่ประมาทมันไปเท่านั้น การที่จะฆ่าเขานั้นมันไม่ยากอะไรเลยแต่จะให้ข้าไปจัดการแค่คนเดียวอย่างนั้นเองเหรอตงฟางก็ได้พูดว่างั้นข้าจะให้ผู้ฝึกฝนระดับหกอีกสามคนไปกับเจ้าด้วยก็แล้วกันแต่ถ้าพวกเจ้ายังทำไม่สำเร็จงั้นข้าก็จะเข้าไปช่วยพวกเจ้าเองอาจารย์จินตงก็ได้พูดว่างั้นก็ดีเลยละสิตราบใดที่พวกเราสามารถฆ่าอาจารย์มู่หยุนได้แล้วก็อาจารย์ตงฟางก็ได้พูดว่ามู่หยุนเจ้ากล้าที่จะแย่งแม่นางฉินไปจากข้าอย่างนั้นเหรอในเวลาต่อมาภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องเรียนของพระเอกลูกศิษย์ก็ได้เดินทางกลับเพราะหมดเวลาของการเรียนแล้วแม่นางเหมียวก็ได้เดินมาถามกับพระเอกว่าในคาบเรียนสุดท้ายคำบรรยายของอาจารย์มู่นั้นวิเศษมากมีลูกศิษย์บางคนไม่เข้าใจจึงมีคำถามพระเอกก็ได้คิดในใจว่านางมีคำถามอย่างนั้นเหรอสงสัยคงไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนเลยพระเอกก็ได้บ่ายเบี่ยงที่จะตอบคำถามกับนางแล้วก็ได้เตรียมที่จะเดินกลับในทันทีแต่แม่นางเหมียวก็ได้เข้ามาขวางพระเอกเอาไว้นางก็ได้จ้องมองพระเอกด้วยความที่อยากรู้พระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่าวันพรุ่งนี้ข้าไม่ได้มาสอนเพราะว่าข้านั้นจะต้องไปเก็บสมุนไพรที่ภูเขาเป่ยหยุนหรือว่าแม่นางเหมียวอยากจะตามข้ามาอย่างนั้นเหรอแม่นางเหมียวก็ได้ตอบตกลงที่จะไปด้วยกันกับพระเอกและได้บอกให้พระเอกรอนางในวันพรุ่งนี้พระเอกก็ได้คิดในใจว่าภูเขาเป่ยหยุนนั้นมีระยะทางหลายพันลี้แถมทางที่จะเดินไปนั้นก็แปลกมากด้วยไหนจะมีพวกอสูรที่ดุร้ายตั้งมากมายนางไม่คิดที่จะกลัวเลยอย่างนั้นเหรอแม่นางฉินก็ได้ถามกับพระเอกว่าแม่นางเหมียวสวยมากไหมพระเอกก็ได้หลงตอบไปว่าสวยมากเลยล่ะแม่นางฉินก็ได้หึงพระเอกเป็นอย่างมากที่เขาบอกว่าผู้หญิงคนอื่นนั้นสวยพระเอกก็ได้หันมาบอกกับนางว่าที่ว่าสวยเมื่อกี้นี่คือทิวทัศน์ของโรงเรียนนี้ต่างหากล่ะแม่นางฉินก็ได้หันหลังให้กับพระเอกในทันทีพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้รีบวิ่งไปง้อนางในทันทีเขาก็ได้พูดว่าเดี๋ยวก่อนสิแม่นางฉินข้ามีเรื่องที่จะคุยกับเจ้าแม่นางฉินก็ได้หันหน้าหนีพระเอกในทันทีพระเอกก็ได้พูดว่าแม่นางฉินเจ้าบอกว่าเจ้าหายจากโรคประหลาดนั่นแล้วถ้างั้นเรื่องงานแต่งของเราล่ะจะเอายังไงแม่นางฉินก็ได้ตกใจแล้วก็บอกกับพระเอกว่าเรื่องแต่งงานในครั้งนี้งั้นข้าขอลองคิดอีกทีก็แล้วกันเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องอะไรเลยพระเอกก็ได้เอามือไปแตะที่ไหล่ของนางและได้พูดว่าเกี่ยวกับเรื่องนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องคิดมากอีกต่อไปในเมื่อพิษในร่างกายของเจ้าถูกรักษาหายจนหมดแล้วเจ้าก็มีโอกาสที่จะฝึกฝนและเพิ่มพลังได้มากขึ้นแต่ถ้าจะให้เจ้ามาแต่งงานกับขยะอย่างข้าแล้วล่ะก็มันจะทำให้ตระกูลฉินนั้นเสียชื่อเสียงเอาได้นะตอนนี้คงเป็นโอกาสที่ดีที่จะยกเลิกงานแต่งได้แม่นางฉินก็ได้ตกใจและได้พูดว่าเจ้าต้องการที่จะยกเลิกงานแต่งอย่างนั้นหรือนางก็ได้โกรธพระเอกและได้ผลักเขาออกในทันทีแม่นางฉินก็ได้พูดว่าข้าไม่คู่ควรกับเจ้าอย่างนั้นเหรอเจ้ามันคนไร้ยางอายถ้าหากเจ้ายกเลิกงานแต่งข้าจะไม่มาให้เจ้าเห็นหน้าอีกต่อไปแม่นางฉินก็ได้โกรธมากและวิ่งหนีไปในทันทีพระเอกก็รู้สึกตกใจว่าทำไมแม่นางฉินถึงได้โกรธมากขนาดนี้ในเวลาต่อมาภาพก็ได้ตัดมาที่บ้านของพระเอกเขาก็ได้นั่งฝึกฝนวิชาอยู่บนที่นอนของเขาจู่ๆพระเอกก็ได้พูดออกมาว่าสูดลมหายใจเข้ารวบรวมลมหายใจการบ่มเพาะและการเจริญเติบโตของร่างกายรวบรวมพลังชีวิตที่แท้จริงพระเอกก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาจึงได้รู้ว่าร่างกายของเขานั้นอ่อนแอเกินไป ที่จะฝึกฝนวิชาการไหลเวียนของพลังชีวิตที่แท้จริงถ้าหากยังเป็นแบบนี้จนแก่ตัวไปพลังของเราก็จะอยู่แค่ระดับห้าเท่านั้นจู่ๆพระเอกก็คิดขึ้นได้ว่าคัมภีร์จูเซียนนั้นอาจจะช่วยเขาได้จากนั้นพระเอกก็ได้เริ่มทำการฝึกวิชาเหมือนอย่างเคยเขาก็ได้นั่งทำสมาธิจู่ๆร่างของเขาก็ได้ลอยขึ้นมาคัมภีร์จูเซียนก็ได้ปรากฏออกมาอยู่ตรงหน้าของพระเอกในทันทีเขาก็ได้รีบเอื้อมมือไปจับคัมภีร์แต่ก็ไม่สามารถแตะคัมภีร์ได้ก็เลยทำให้พระเอกตกใจเป็นอย่างมากเขาก็ไม่ลดละความพยายามได้เอื้อมมือไปจับใหม่อีกครั้งคัมภีร์จูเซียนก็ได้มีปฏิกิริยาและได้ปล่อยแสงมากมายออกมาพระเอกก็ได้บอกว่านี่มันพลังงานหยวนจำนวนมากเลยนี่นะที่ได้ไหลออกมารวมตัวกันจนเป็นก้อนพลังงานขนาดใหญ่แล้วได้พุ่งเข้ามาหาพระเอกอย่างรวดเร็วพลังหยวนจำนวนมากเริ่มหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในตัวของพระเอกเขาก็ได้เริ่มทำการฝึกวิชาในทันทีพลังหยวนมากมายก็ได้ไหลเข้าไปหลอมรวมอยู่กับจิตของเขาทันใดนั้นก็ได้มีตัวอะไรบางอย่างกระโดดออกมามันก็ได้วิ่งไปวิ่งมาด้วยความเร็วสูงแล้วได้ทำท่ากระโดดมาตะปบอะไรบางอย่างภาพก็ได้ตัดมาที่พระเอกที่เขาสามารถฝึกฝนได้สำเร็จพระเอกก็ดีใจเป็นอย่างมากและได้พูดว่าข้าเข้าใกล้ขอบเขตการบ่มเพาะพลังระดับห้าแล้วแถมพลังกายของข้าก็เพิ่มขึ้นมาด้วยเช่นกันถ้าเราได้เจอกับผู้ฝึกฝนระดับหกแล้วก็คงจะมีโอกาสชนะได้สูงมากอย่างแน่นอนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ